ทำนายดวงชะตา หวยจะออกแล้วนะ วันนี้เน้นในเรื่องของโชคลาภ เลขเด่น และก็ที่มาของโชคลาภ เคล็ดลางต่างๆวันนี้เป็นวันศุกร์ครับ ผมจะทำนายวันจันทร์ที่31กรกฎาคม นะแล้วก็ลอตเตอรี่ก็ไปออกวันอังคารเอาละครับเริ่มต้นที่คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ดวงชะตาของคุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นไพ่ดาวอังคารและไพ่ธาตุไฟ10ไม้เท้านะครับคุณวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องของหน้าที่การงานต้องควบคุมอารมณ์นะครับมีโอกาสที่ทะเลาะเกิดความขัดแย้งงานไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการนะครับ คาดหวังในเรื่องของยอดขายปรากฏว่ายอดขายตก การติดต่อหน้าที่การงานต่างๆในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงที่ไม่เอื้ออำนวยต่อคนวันอาทิตย์ที่จะทำงานใหญ่หรือที่จะติดต่อและงานให้มันสำเร็จมันยังไม่สำเร็จเรื่องการเงินมีรูรั่วมีรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซม นะครับซ่อมแซมรถซ่อมแซมบ้าน งานหนักเงินน้อย นี่คือคุณภาพดวงของคนวันอาทิตย์ ระวังทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนรักเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วย อาจจะได้ข่าวที่ไม่สบายใจเมื่อมีคนเจ็บคนจากคนป่วย ในสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ไม่มีโชค ของคนวันอาทิตย์โชคลาภในการเสี่ยงเปอร์เซ็นต์น้อยมากไม่มีไม่แนะนำให้เสี่ยงระวังเรื่องสุขภาพและการเจ็บป่วยหรือการรักษาตัวนั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งนะวันอาทิตย์นะสายตาไมเกรนปวดหลังหมอนรองกระดูกขับรถขับลาต้องระวังต่อไปคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ ในมือผมเป็นไพ่3ถ้วยและ10เหรียญไพ่แบบนี้หมายถึงการกินอยู่ดื่มกินท่องเที่ยวสุขสำราญบานใจ คนวันจันทร์น้ำหนักขึ้นคนวันจันทร์กินเก่งคนวันจันทร์ปาร์ตี้บ่อยคนวันจันทร์ไปร้านอาหารเลือกของกินไปทั้งครอบครัวมีโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่คุณลูกไปเที่ยวไปกินร้านอาหารแม้กระทั่งไปหาหมอ สุนัขในบ้านแมวในบ้านจะเจ็บป่วย อาจจะต้องพาไปหาสัตวแพทย์สัปดาห์นี้คนวันจันทร์การทำงานราบรื่นดีมีความรักความสามัคคีกันถ้าคุณเป็นหัวหน้างานจะมีลูกน้องมาห้อมล้อม มีการนัดหมายนัดประชุมงานสำเร็จลุล่วงไปได้ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ความรักสวนทางกันความรักของคนวันจันทร์เงียบฉี่ถ้าทะเลาะกันยังไม่ดีกันแต่เดี๋ยวก็ดีกันไม่นานนี้ บางคนที่คนรักอยู่แดนไกลติดต่อยากลำบากใจมีอีโก้สูงจะยังไม่ ประสบความสำเร็จและสบายใจในเรื่องรักรักใคร่ใคร่ คนวันจันทร์ดีในเรื่องสังคมนอกบ้านในบ้านไม่ราบรื่นเลขเด่นและเลขถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์คือเลข2 2 1 และ 0 นี่คือเลขที่ถูกโฉลกคนวันจันทร์ คนวันอาทิตย์เมื่อกี้ไม่มีโชค แต่ก็มีเลขนะมี1 6 1 6 แล้วก็ 0 เช่นเดียวกัน คนวันจันทร์2 1 แล้วก็ 0 นะครับต่อไปครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอังคารในมือผมเป็นไพ่10 ดาบตามมาด้วย6ไม้เท้าธาตุลมกับไฟไฟกระพือผมทายว่าสุขภาพของคนวันอังคารจะมีปัญหาครับปวดหลังปวดเอวนะครับปวดหลังปวดเอวปวดหัว ลม นะลมบ่วงในท้องความดันโลหิตต่างๆจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะท่านที่ป่วยมาก่อนหน้านี้คนวันอังคารนะครับในดวงชะตาไม่มีโชคแต่เลขที่เกี่ยวกับรถทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์เล็งให้ดีเถิดนะฮะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารคือเลข106เอ๊ะทำไมมันไปสอดคล้องกับ2วันเมื่อกี้ ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ ในไพ่ในมือผมเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าคน วันพุธใช่ไหม คนวันพุธเมื่อกี้วันอังคารละ มีโชคครับ คนวันพุธมีโชคในเรื่องของการค้าการขายการเป็นนายหน้า การติดต่อซื้อขาย ประสบผลสำเร็จได้ด้วยดีแม้กระทั่งการเพิ่มยอดขาย คนวันพุธมีโชคลาภจากการเสี่ยงด้วย ระวังเลขมาสลับกันซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างสลับตัวกันหรือลืมซื้อ143เป็นเลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธความรักราบรื่นดี การงานการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จมีเมตตามหานิยมเป็นจังหวะซื้อขายจังหวะเข้าหาและ จะประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจแม้กระทั่งไปพูดผลัดผ่อนเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัส คนวันพฤหัสได้ไพ่5ไม้เท้าและ7ไม้เท้ากิจกรรมในเรื่องของหน้าที่การงาน ของคนพฤหัส มีอิทธิพลสูงมากๆนะครับบางครั้งขี้เกียจบางครั้งขยันแปรปรวนสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ในแต่ละวันแต่ละวันในช่วงนี้ระวังมีปากเสียงกับผู้ร่วมงานหรือลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องของนัดหมายนัดเวลาหรือแม้กระทั่ง การเงินต่างๆแต่ถือว่าปริมาณงานของคนพฤหัสยังมากอยู่ดังนั้นนะครับยังสามารถผันรายได้เข้ามาแต่ทำงานค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยความรักไม่คิดถึงคิดแต่เรื่องงานกับเงินอย่างเดียว คนวันพฤหัสที่มีคดีความนะครับที่มีคดีความต้องยังตกลงกันได้ยังพูดคุยได้ยังไม่ควรวิตกกังวลเท่าไหร่นัก ระวังเจ็บคอระวังภูมิแพ้ระวังปวดเมื่อยสะบักหลังนะครับปวดต้นคอนอนตกหมอนนี่คือดวงชะตาของคนวันพฤหัสเลขที่ถูกโฉลกคือเลข5เลข7และเลข8เป็นเลขมงคลของคนวันพฤหัสครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์คนวันศุกร์ได้ไพ่จัสติกและไพ่ราชาไม้เท้า นะครับถ้ามีคดีความมีปัญหาเรื่องเอกสารมีเรื่องต้องตกลงกับผู้ชายจะสำเร็จได้ด้วยดีในระดับเบื้องต้นหรือระดับหนึ่งไพ่จัสติกขึ้นในสัปดาห์หน้าคนวันศุกร์ จะหงุดหงิดกับผู้ร่วมงานหรือหงุดหงิดกับ เรื่องเยอะๆของลูกค้าหรือคุณเองเป็นคนที่เรื่องเยอะจะทะเลาะกับแฟน การเงินตึงมือค่าใช้จ่ายมารอบินเป็นบินบินไปเลยนะครับเลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์คือเลข1นะครับเลข1และเลข3ถือว่าถูกโฉลก เลขท้าย3ตัวมือถือสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ให้โชคนะครับสุดท้ายครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ไพ่ที่ปรากฏในมือผมนั้นเป็นไพ่ที่ทำให้คนวันเสาร์มีลูกค้า มีงานมียอดขายที่ดีขอให้ขยันขันแข็งนะครับรับรองว่าคนวันเสาร์สัปดาห์ที่จะถึงนี้จะได้กำไรจากการค้าขายและจากหน้าที่การงานได้ลูกค้าเพิ่มได้ลูกค้าประจำเลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์คือ8 7 และก็6อย่าลืมติดติ่ง1ไว้สักนิดหนึ่งความรักดำเนินไปอย่างราบรื่นและราบเรียบเช่นเดียวกันท่านที่เกิดในวันเสาร์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลื่นล้มนะครับระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการน้ำหนักตัวที่มากขึ้นทำให้เจ็บหัวเข่าได้ในช่วงสัปดาห์นี้ครับ